เพิ่งจะมีแฟนใช่ไหม
เพิ่งจะมีแฟนอ่าดีมาก
ก็ คือว่าพอ ผมกับเขาอะครับก็โทรศัพท์คุยกันบ้างบางครั้งแต่ว่าการคุยของผมแบบมันแบบว่าผมถามเขาเขาก็ตอบคำถามคำตอบคำอะครับก็เลยไม่รู้จะทำตัวยังไงดีอะครับกลัว
แล้วปกติเขาเป็นคนคุยเก่งไหม
ไม่ครับก็
เขาก็เป็นคนคุยไม่เก่งอยู่แล้ว
ผมเป็นคนเงียบๆอะครับ
ถ้าเกิดเราแฟนเราเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยคุยเขาก็ไม่ค่อยคุยอยู่แล้ว แต่วิธีการถ้าจะชวนให้เขาคุยเราก็ต้องนั่งมองว่าเขาสนใจเรื่องไหน
อืม
เขาสนใจเรื่องนั้นพูดเรื่องนั้นเขาก็คุยใช่ไหมคุณอนง
ครับ
นะครับ เพราะบางทีที่เราพูดไปเนี่ยเป็นเรื่องที่เขาไม่สนใจเขาก็ด้วยความเกรงใจเรา เพราะว่าเรากำลังอยู่ในระหว่างเป็นแฟนกันเขาก็ตอบแล้วตอบคำตอบคำวิธีการที่ดีก็คือไปถามเพื่อนเขาให้หมดเลย ว่าแฟนเราคนนี้เขาชอบแบบไหนนิสัยเขาเป็นอย่างไรเขาชอบผู้ชายลักษณะแบบไหนเขาชอบผมกี่สีอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าทรงผมเป็นแบบไหนแต่งตัวเราก็แต่งตัวยังไงเขาเรียก packaging เราจะให้สาวสนใจหนึ่งต้อง packaging ดี packaging ดีเสร็จแล้วก็ดูต่อว่าเขาสนใจเรื่องราวแบบไหนก็ชวนเขาคุยเรื่องนั้นแต่ละคนจะมีคนสนใจคนละเรื่องชอบดูหนังก็พูดเรื่องหนัง นะชอบไปท่องเที่ยวก็พูดเรื่องท่องเที่ยวชอบเรียนหนังสือก็ชวนคุยเรียนหนังสือพอมันตรงประเด็นนั้นปุ๊บเขาก็ไปเลยได้เลยใช่ไหมครับ
อืม
วิธีการจะดูให้รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เขาสนใจเราไหมนะเราโทรให้ตรงเวลาทุกวันเลยนะ โทรไปแพ็กเดือนนึงติดต่อกันแล้วก็ถึงวันนั้นนะนะเอาสักสิบนาทีให้หลังแล้วค่อยโทรไป แล้วดูซิเขาว่าไงทำไมไม่โทรมาตะกี้นี้อ่าเป็นนั้นว่าสบายแล้ว